แน่นอนครับนี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ 2025 Hyundai Santa Cruz 4x4 ที่ครอบคลุมทุกจุดสำคัญในรูปแบบย่อหน้าเดียว และเริ่มต้นด้วยคำทักทายแบบที่คุณต้องการ ความยาวประมาณ 900 คำแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะสายลุยที่กำลังมาแรงที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Hyundai Santa Cruz 4x4 รุ่นปี 2025 ที่เปิดตัวมาด้วยดีไซน์สุดล้ำฟีเจอร์จัดเต็มและความสามารถในการลุยทุกเส้นทางได้อย่างน่าประทับใจ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย Santa Cruz 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยผสมผสานระหว่างความดุดันของรถกระบะและความโฉบเฉี่ยวของรถ SUV กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟเลดรูปทรงพิเศษผสมผสานกับเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมล้ำอนาคต เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 18 หรือ 20 นิ้วที่ยกระดับความพรีเมียมฝากระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานได้อเนกประสงค์พร้อมระบบปิดเปิดด้วยไฟฟ้าเพิ่มความสะดวก ด้านภายในห้องโดยสาร Hyundai Santa Cruz รุ่นใหม่นี้จัดเต็มทั้งดีไซน์และเทคโนโลยี พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศ หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อได้ทันทีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ให้ประสบการณ์ความบันเทิงรอบคัน มาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซน และไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามความชอบ เสริมความสะดวกด้วยช่องชาร์จไร้สาย USB-C และระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลที่ควบคุมผ่านแอปสมาร์ทโฟน ด้านสมรรถนะ Hyundai Santa Cruz 4x4 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 2.5 ลิตร 4 สูบให้พละกำลังสูงสุด 281 แรงม้าแรงบิด 421 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ HTRAC All Wheel Drive ที่ตอบสนองดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด รองรับโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้ง Normal Sport Snow และ Tow Mode สำหรับการลากจูงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด Santa Cruz ยังรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง 5,000 ปอนด์ซึ่งถือว่าเหนือชั้นกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน ด้านความปลอดภัย Hyundai ไม่ทำให้ผิดหวัง Santa Cruz รุ่นใหม่มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง Hyundai SmartSense ครบชุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติที่ช่วยให้การเดินทางไกลปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือนผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อป้องกันการลืมเด็กหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถ Hyundai Santa Cruz ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับคนที่ต้องการลุย แต่ยังเหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนเมืองที่ต้องการความอเนกประสงค์และความปลอดภัยที่ครบครัน จุดขายสำคัญที่ทำให้ Santa Cruz แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ก็คือการเป็นรถกระบะที่มีความหรูหราระดับ SUV โดยไม่ทิ้งสมรรถนะขององค์การใช้งานเชิงพาณิชย์หรือออฟโรด นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะที่สามารถสั่งการผ่านแอป เช่นการสตาร์ทรถเปิดปิดระบบปรับอากาศ หรือแม้แต่การล็อกรถจากระยะไกล เรียกได้ว่า Santa Cruz 2025 เป็นรถที่รวมจุดเด่นของทั้ง SUV และกระบะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ในด้านราคาสำหรับตลาดโลก Hyundai Santa Cruz 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,50,000 บาท แต่สำหรับรุ่น 4x4 และฟีเจอร์เต็มจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.3 ถึง 1.5 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับภาษีและออปชันในแต่ละประเทศ โดยรวมแล้ว Hyundai Santa Cruz 2025 เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะหรือระบบความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล สุดท้ายหากคุณกำลังมองหารถที่ไม่ใช่แค่ขับดีแต่ยังดูดี มีเทคโนโลยีทันสมัยและสามารถพาคุณไปได้ทุกที่ Santa Cruz 4x4 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือซับไตเติลแบบ SRT สำหรับวิดีโอ YouTube ด้วยแจ้งได้เลยครับ